สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเพชรนะคะ นางสาวสุวรรณาคุณสว่างนะคะ วันนี้นะคะครูเพชรจะมา สอนเด็กๆทำแป้งโดนะคะ เด็กๆสามารถทำกันที่บ้านร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองได้นะคะนะ อุปกรณ์ที่ครูเพชรใช้ในวันนี้นะคะ แป้งโดสูตรครูเพชรนะคะ อุปกรณ์หาซื้อได้ง่ายมากนะคะ ตามตามท้องตลาดห้างสรรพสินค้า ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ หรือร้านทำเบเกอรี่ทุกอย่างมีหมดเลยนะคะ แป้งที่ครูเพชรใช้นะคะ เป็นแป้งสาลีนะคะครูเพชรเลือกใช้ยี่ห้อนี้นะคะ แป้งตาว่าวค่ะ ที่เขาเอาไว้สำหรับทำขนมโดนัทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเกลือป่นค่ะ เกลือป่นเนาะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำอุ่นค่ะ น้ำอุ่นนะอันนี้ครูเพชรกดใส่ขวดนมน้องมานะคะ น้ำมันพืชนะคะ ในครัวนะคะ ในครัวเรือนนะคะ มีทุกครัวเรือนแน่นอนนะคะ น้ำมันน้ำมันพืชเนาะ แล้วก็ใช้สีผสมอาหารนะคะ วันนี้ครูเพชรใช้มาทั้งหมดสามสีนะคะ ก็จะมีเลือกใช้มามีสีเหลือง สีเขียวค่ะ แล้วก็สีแดงค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้เกลือป่นนะคะสองช้อนชานะคะ หรือว่าสองช้อนโต๊ะอาหารเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการขั้นตอนแรกให้เกลือมันละลายก่อนนะคะ น้ำมันพืชนะคะ อันนี้ก็คือตวงมาแล้วนะคะ ใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนกินข้าวเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไป นะคะ ต่อไปนะคะน้ำอุ่นนะคะครูเพชรใช้ประมาณสี่ออนนะคะ หรือเท่ากับหนึ่งแก้วนะคะ ที่เด็กๆดื่มน้ำกันแต่ละครั้งนี่เองนะคะ ใส่ลงไปเลย เรียบร้อย แล้วทีนี้นะคะก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะส่วนผสมทั้งหมดที่ครูเพชรใส่ลงไปข้างต้นนะคะ ก็ละลายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนที่สองกันนะคะ ก็คือ แป้งนะคะ เทแป้งลงไปในกระมังเลยนะคะ ใช้ครึ่งถุงนะคะ หรือว่าครึ่งกิโลนั่นเองนะคะครูเพชรใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็เทส่วนผสมอันนี้นะคะ ที่เราคนไว้เทลงไป นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็คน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 ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะครูเพชรก็นวดไปนะคะ นวดจนเข้าที่แล้วนะคะ ดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าแป้งโดของเด็กๆเข้าที่แล้วนะคะ เวลาดึงเนี่ยมันจะยืดได้นะคะ มันจะมีความยืดหยุ่นนะ และมันก็จะไม่ติดมือนะคะ ไม่ติดมือนะ ถ้าสมมุติว่า แป้งนะคะ มันยังเหลวติดมืออยู่นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เติมแป้งเข้าไปอีกหน่อยนะคะ เติมเข้าไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะ แล้วก็นวดนะคะ จนกว่ามันจะเข้ากันนะคะ เนาะ อ่ะ ตอนนี้นะคะครูเพชรก็ได้แป้งตามที่ครูเพชรต้องการแล้วนะคะ ดึงได้ปื๊ดๆเลยนะคะ ครูเพชรก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดสามก้อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ครูเพชรมีมาสามสี ครูเพชรแบ่งเป็นทั้งหมดสามก้อนนะคะครูเพชรจะเริ่มจากสีที่อ่อนที่สุดก่อนนะคะก็คือสีเหลืองนั่นเองนะคะ ก็หยอดลงไปเลยนะคะ ที่แป้งนะคะ หยอดลงไปเลย ไม่ใช้หลอดนะคะนมยาคู จากนั้นนะคะก็นวดเลยค่ะ นะคะ ก็นวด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  นวดนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ เรียบร้อยแล้วนะคะสีเหลืองเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีแดงนะคะ นะ หยอดลงไปเลย หยอดลงไปเลยนะคะ เวลาทำต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่ามันสามารถกระเด็นติดเสื้อผ้าได้เนาะ แล้วก็นวดนวดนวดนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นสีแดงแล้วเนาะ เด็กๆสามารถเติมสีได้ตลอดเวลานะถ้ามันยังไม่เข้มพอก็ใส่ไปอีกได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าจะเอาแค่นี้ก็ไม่ต้องเติมนะ ต่อไปนะคะสีสุดท้ายเลยนะคะก็คือสีเขียวเนาะ อ่าเวก็จะหยอดลงไป หยอดลงไป นะคะ แล้วก็นวด นวดนวดนวด นวดเลย นะคะนวดเลย แป้งโดนะคะมีประโยชน์นะคะมีประโยชน์ช่วยฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะสายตานะคะจินตนาการนะคะเวลาการปั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเวลานะคะลูกก็ผู้ปกครองกับเด็กๆช่วยกันทำได้นะคะอุปกรณ์ก็หาซื้อได้ง่ายมากนะคะทำแล้วนะคะมันมีวันหมดอายุนะคะถ้าอยากจะเอาไว้เล่นนานๆนะคะเก็บใส่กล่องนะคะแล้วก็แช่ตู้เย็นแช่ในช่องธรรมดาก็จะอยู่ได้นานอ่ะเดี๋ยวนวดต่อไปค่ะ เอาละค่ะตอนนี้สีเขียวของครูเพชรนะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ยืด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 แบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะการทำแป้งโดของครูเพชรนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาตามคำเรียกร้องนะคะที่เด็กๆอยากจะทำนะคะถ้าเด็กๆนะคะอยากให้แป้งโดของเด็กๆนั้นมีกลิ่นหอมนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถใช้โลชั่นนะคะ มาใส่เป็นส่วนผสมได้นะคะพอใส่ไปแล้วถ้าสมมุติว่ามันเหลวใช่ไหมคะก็เติมแป้งนะคะผงแป้งอะค่ะก็เอามานวดนะคะมันก็จะกลับคืนสภาพเดิมเป็นแบบนี้นะคะผิวเนียนๆนะคะไม่มีแป้งเม็ดเนี่ยก็คือสามารถว่า ประสบผลสำเร็จแล้วในการทำแป้งโดนะคะมันจะละเอียดมากนะคะมันจะไม่มีเม็ดเลยนะ นะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะสามารถจะอยู่ได้ประมาณเกือบอาทิตย์นะคะถ้าเด็กๆเล่นแล้ว ก็เก็บใส่ตู้เย็นนะคะเอาไปแช่นะคะในช่องธรรมดาได้นะคะ เนาะ สำหรับวันนี้นะคะคลิปของครูเพชรนะคะก็ จบลงแค่นี้นะคะ ถ้าเด็กๆอยากจะทำอะไรอีกนะคะและอยากจะให้ครูเพชรนะคะพาทำก็บอกกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย